สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนจ้าวันนี้มาดาม E’ San ผ้าแสบผ้าหน่วยอีกแล้วจ้านี่จ้าตำบักฮุงจ้าเส้นมีลวกจ้าพี่น้องฮ้อนๆจ้ามาดาม E’ San โรยนะจ้าเนาะ มาเลยจ้ากินข้าวเที่ยงกับมาดาม E’ San จ้า ย่างเที่ยงจ้านี่จ้าฮ้อนๆนี่จ้าพี่น้องเส้นมีนะจ้าเนาะมาดาม E’ San ลวกแล้วก็ห้อยอันกระเทียมจ้ากระเทียมเจียวจ้ากับมาดาม E’ San ได้เลยจ้าหอยแมงภู่แล้วจ้าหอยแมงหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะจ้าเนาะก็อันนี้จ้านายสารนำเสนอจ้า ผักอันนั้นผักกาดหินบ้านเฮาจ้ะ จ้ะนายสารใดมาเมื่อวานนะจ้ะเนาะเดี๋ยวมากินกันเลยจ้ามาจ้าพี่น้อง ว้าพี่น้อง นายสารหิว มันมันสมตำนายสารเป็นสีดำๆจังเลยจ้ะใส่น้ำปูจ้ะพี่น้อง อืม เส้นมีลวกจ้ะ เข้ากันพี่น้อง อืม หอยแมงภู่อ่ะ ใส่น้ำปูจ้ะให้มันดำๆมันสีนัวจ้ะนะ อืม มันก็จะตำใส่พริกแห้งจ้ะมันจะออกมาสีแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อืม น้ำสันมากินก็ถั่วงอก พริกแห้งบ้านเฮาจ้ะพี่น้องนายสารอันเอามาจากบ้านเฮาจ้ะกินบ่ทันหมดอยู่จ้ะ อืม แดดออกจากพี่น้องข้างนอกแต่ว่า หนาวจ้ะเนาะ แดดออกแต่ยังเป็นสีหนาวๆอยู่ ยังมันซัมเมอร์ดีปานใดจ้ะ อืม ปลาเผ็ดคักพี่น้อง กินยามเที่ยงๆจ้าก่อนของงานนะจ๊ะเนาะ กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานจ้ะ ไก่ กินก็ปนนะจ๊ะเนาะพี่น้องไก่หินบานค่ะ ก็ปนกับลาบเข้ากันจ้ะเดี๋ยวมาทานสารอ่ะข้าวหมูมาสารสื่อปลามาจ้ะเป็นลาบปลาแล้วจ้ะเนาะ ก้อยปลาจ้ะใส่หมดแดง ปูหอมหอม อยู่เมืองไทยมาได้ทานก็บ่เคยกินหนามปูจ้ะพี่น้อง มากินอยู่นี่จ้ะ เห็นมันพากินเนาะจ้ะเนาะ ร้านอาหารก็แล้วมาตำมันแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืม หอยตัวยังไง หวานหวาน เสียงรถเนี่ยจ้ะบ้านมาดาม E’ San อยู่ติดถนนจ้ะติดถนน รถแล่นผ่านจ้ะ สะดวกสบายจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ นี่ตัวเมืองมันจะน่าไปใช้กับสะดวกสบายจ้ะ ไปหมองให้งานมาดาม E’ San ประมาณห้านาทีจ้ะขับรถ ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปก็เป็น ค่อยใจตั้งไงอยู่จ้ะคิดคิดอยากเฮ็ดจ้ะ มันก็ขาดหยังไปประจำค่ะหามือได้บ่ได้เฮ็ด อืมตำบักหุ่ง อืม ว่าสิหนึ่งข้าวเหนียวจ้ะหนึ่งบ่ทัน ตื่นสาย พาพี่น้องพนายสารกินข้าวจ้ะ แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้าทุกคนจ้าข้าวเที่ยงกันจ้ะเนาะ งามบ๊ายบาย อืม ไป อืม นายสารมากินถั่วงอกดิบจ้ะ เขาก่อน อืม อืม เมื่อจ้ะจะบอกฮุง ไม่ใส่อะไร เขือเทศ อืม อืม จังนี้จ้ะ เพชรน้ำตาแตกน้ำตาแตนจ้ะหยุดพักไว้จ้ะ เธอนึงแล้วจ้ะเนาะ อืมแซ่บครับจ้ะเมนูนี่นะจ้ะเนาะต้องจัดนะจ้ะเด้อ เส้นมีลวกจ้ะง่ายๆเมนูง่ายๆจ้ะ นี่จ้ะกับหอยบ่มีหอยกับหอยหน้าหอยหยังบ้านเฮานี่จ้ะ แซ่บจ้ะบ้านอยู่นี่มันหายากเนาะจ้ะเนาะมีแต่หอยแบบนี้จ้ะ ผักหลายๆจ้ะผักกาดหินอันเมื่อไหร่จ้ะนี่เหลือแต่ เหลือแต่อันเนาะจ้ะเนาะอันมะเขือเทศจ้ะมันไอสารใส่ให้มันนัวเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะร้านอาหาร เผ็ดจ้ะพี่น้องอืม โอเคจ้ะพี่น้องอันโอ๊ยบอกบ่ได้จ้ะ เผ็ด อืมเผ็ดครับ หายเผ็ดขึ้นจ้ะ โอเคพี่น้องกันไหนกับคลิปวิดีโอนี่มันนำมาสารกับขอฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ก็น่าจะเนาะอันฝากกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์มันนำเป็นสารนะด้วยจ้า แล้วก็เฮากลับมาพอกันคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอเนี่ยอย่าลืมนะจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า